สวัสดีค่ะทุกคน ครูหมิงนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมายืดเหยียดผ่อนคลายทั่วร่างอย่างลึกซึ้ง โดยเราจะค้างท่านานกว่าปกตินิดนึงนะคะ ถ้าใครต้องการ support เตรียมบล็อกเตรียม pad มาได้เลย เหมาะสำหรับผู้ฝึกทุกระดับและสามารถฝึกได้ทุกวัน เอาละค่ะ เราไปกันที่ท่าแรกเลยนะคะ วันนี้ ง่ายๆสบายๆ นอนหงายลงไปบนเสื่อ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครเจ็บหลังล่างให้ชันเข่าขึ้นมา แล้วเปิดเท้าออกกว้างๆ เชื่อมต่อกับร่างกายและลมหายใจของเรากันสักพัก ผ่อนคลายหัวคิ้ว ผ่อนคลายกราม ผ่อนคลายหัวไหล่ เวลาหายใจเข้า รู้สึกท้องพองขึ้น เวลาหายใจออก รู้สึกท้องยุบลง จากนั้นให้เราหายใจเข้าพร้อมกันทางจมูก และหายใจออกทางปาก อีก2ครั้ง Last one. จากนั้นให้เราค่อยๆนะคะ ดึงเข่าใกล้เข้ามาหาตัวนะคะ กอดเข่าเข้ามาหาหน้าอก พยายามให้หลังล่างของเรายังคงติดอยู่บนเสื่อ ต้นคอและไหล่สบายๆ ยกซ้ายยกขวา จากนั้นเราจะหมุนหัวเข่านะคะ เป็นวงกลม ใช้มือจับเข่าแล้วค่อยๆ หมุนไปซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้นะคะ สังเกตความรู้สึกที่หลังล่าง และสะโพกของเรา จากนั้นให้เราหมุนกลับไปอีกด้าน ตามจังหวะลมหายใจของตัวเอง อีกหนึ่งรอบ แล้วค่อยๆกลับมาตรงกลางนะคะ คราวนี้ให้เราวางเท้าทั้งสองข้างลงไปบนเสื่อ ยกก้นไปทางด้านขวาเล็กน้อย แล้วใช้มือซ้ายจับเข่าด้านขวา บิดตัวไปทางด้านซ้าย เหยียดแขนขวาออกไปข้างลำตัวหรือพับ 90 องศา ความรู้สึกตอนนี้จะรู้สึกยืดเหยียดที่หลังล่างและสะโพก หรือบางคนอาจจะรู้สึกที่หลังบนนะคะ สังเกตคอเราว่า ระดับไหนกำลังรู้สึกดี จะอยู่ตรงกับคาง ตรงกับอก หรือจะหันมาทางขวาก็ได้ หายใจ อีกหนึ่งครั้ง จากนั้นค่อยๆนะคะ หายใจเข้ายกหัวเข่าทั้งสองข้างกลับมาตรงกลาง แล้วยกก้นไปทางด้านซ้ายก่อน ก่อนที่เราจะบิด เข่ามาทางด้านขวา แขนซ้ายเหยียดไปข้างลำตัว หรือพับ 90 องศา ผ่อนคลายทุกสิ่ง ทิ้งทุกอย่างลงไปบนเสื่อผืนนี้ อีกหนึ่งลมหายใจเข้าลึก และออกยาว จากตรงนี้นะคะ เราจะค่อยๆนอนตะแคงไปทางด้านขวาของตัวเอง แล้วให้ท้องของเรานะคะ ติดอยู่บนเสื่อ เป็นท่าสฟิงซ์นะคะ สังเกตดูนะคะ ตรงนี้ให้ข้อศอกเราอยู่ประมาณใต้ระดับช่วงสะโพก แขนกว้างประมาณระดับหัวไหล่ ไหล่ไม่งุ้มนะ ม้วนไหล่ทิ้งไปด้านหลัง ใช้แขนผลักลงไปบนเสื่อ ส่วนขานะคะจะกว้างออกหรือจะใกล้กันก็ได้ เอาที่เรารู้สึกดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ make sure ว่าไม่เจ็บหลังล่างนะคะ ม้วนไหล่ลงไปแล้วรู้สึกถึงการยืดของบริเวณด้านหน้าของลำตัวเรา กด ก้นกบลงไป ก็เรียกแบบ pelvis กดกระดูกเชิงกรานของเราไปบนเสื่อ แล้วหายใจตรงนี้ ผ่อนคลายทุกครั้งที่เราหายใจออก อีกหนึ่งครั้ง จากนั้นนะคะ ค่อยๆคลายท่าออก เอามือมาซ้อนกัน แล้ววางศีรษะลงไปบนมือ ท่านี้มีชื่อว่าท่าคอกโคไดหรือท่าจระเข้นะคะ หายใจ ผ่อนคลายหลังบน ผ่อนคลายหัวไหล่ รู้สึกท้องของเราพองไปชนเสื่อเวลาหายใจเข้า และยุบลงเวลาหายใจออก อีกหนึ่งครั้ง จากนั้นนะคะ ค่อยๆยกศีรษะกลับมาตรงกลาง สไลด์มือมาไว้ใกล้ๆหน้าอกนะคะ ส่งก้นไปหาส้นเท้า ท่าเด็กหมอบ หรือท่า Child's Pose ให้นิ้วโป้งเท้าเราติดกัน ส่วนหัวเข่าจะกว้างออกจากกันเท่าไหร่ก็ได้ จากนั้นเดินมือไปด้านบนของเสื่อวางศีรษะลงนะคะ หายใจลงไปถึงท้อง แผ่นหลัง อีกสองลมหายใจ รู้สึกถึงการยืดของต้นขาด้านในเบาๆ และหลังล่าง จากนั้นนะคะเราจะใช้มือประกบลงไปบนเสื่อค่อยๆยกตัวขึ้นมานะคะ ตั้งนิ้วเท้าขึ้นแล้วส่งก้นขึ้นฟ้าท่า downward facing dog หรือท่าสุนัขก้มหน้า ย่ำเท้าซ้าย ย่ำเท้าขวา สังเกตความรู้สึกที่น่องทั้งสองข้างของเรา ถ้าใครนะคะ สังเกตดูนะว่าตัวเองอยู่ในท่าประมาณนี้ไหมนะคะ ให้เราลองงอเข่าเยอะๆ ส่งท้องไปใกล้ๆต้นขาแล้วยืดหลังบน ยืดสะบัก ถ้าคอเราเริ่มเกร็งนะคะ ให้เราใส่หัวออกลดความเกร็งที่ต้นคอ จากนั้นหายใจเข้า และหายใจออกเดินเท้าขวามาด้านบนของเสื่อ หัวเข่าซ้ายวางลงตรงนี้ถ้าใครเจ็บเข่าเอาผ้าหรือแผ่นแพดมาลองได้ ส่งก้นลงไปนะคะ ท่านี้มีท่ามีชื่อว่า low lunge แต่ถ้าใครอยากไปลึกขึ้นวันนี้เดินเท้าขวาออกไปด้านข้าง เอามือทั้งสองข้างวางไว้ด้านในของเสื่อ จากนั้นลองเปิดสะโพกเปิดเท้าขวาออกเล็กน้อย ถ้าใครตึงแล้วให้อยู่ตรงนี้นะคะ ความรู้สึกตอนนี้บางคนอาจรู้สึกที่ต้นขาด้านซ้าย นั่นคือจุดที่เราต้องการโฟกัส แต่ถ้าใครอยากไปลึกขึ้นให้เอามือขวานะคะผลักขาขวาแล้วบิดตัวเบาๆท่าดราก้อน แล้วหายใจ ส่งลมหายใจไปยังบริเวณที่รู้สึกตึง อีกหนึ่งครั้ง แล้วค่อยๆนะคะ ดึงเข่าขวากลับมาตรงกลางวางมือลง ทีนี้ถ้าใครมีบล็อกต้องการ support นะคะ เอามาวางไว้ใกล้ๆ แต่ถ้าใครไม่มีไม่เป็นไร ส่งก้นมาด้านหลัง เปิดเท้าขวาขึ้น โฟกัสตอนนี้เราต้องการยืดต้นขาด้านหลังฝั่งขวา แต่ถ้าใครตึงมากงอเข่าขวาช่วยได้ พยายามให้ไหล่หลังของเราตรงๆ แค่นี้ก็รู้สึกแล้วนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีบล็อกไม่เป็นไรเลย เอาปลายนิ้วมือวางไว้บนเสื่อได้ แล้วหายใจตรงนี้ อีกหนึ่งครั้ง จากนั้นก็ค่อยโล้ตัวมาข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปท่า Pigeon Pose ต่อ option ที่1นะคะ ให้เดินเท้าขวามาหาข้อมือซ้าย ถ้าใครตึงมาก เอาส้นเท้าขวามาใกล้ๆ หน้าขาซ้ายได้ มีแผ่นเอาออกไปก่อนนะ ตรงนี้สไลด์ขาซ้ายลงไปด้านหลัง จะรู้สึกถึงการยืดของสะโพกด้านขวา สามารถอยู่สูงๆแบบนี้ได้นะคะ หรือจะก้มลงไป อยู่บนข้อศอกของเรา แต่ถ้าใครมีความ flexible มากกว่านี้ เดินมือไปด้านหน้าแล้ววางศีรษะลงไปเสื่อ อันนี้ถ้าใครเจอจุดที่ใช่แล้วค้างท่าไว้นะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกเจ็บหัวเข่ารู้สึกไม่สบายตัว แนะนำนะคะ ให้นั่งลงไปแล้วเอาเท้าขวา ขนานกับเสื่อด้านบนไว้เป็นท่า 90-90 แทน บิดก้นมาด้านหน้า ถ้าตึงแล้วให้อยู่ตรงนี้ หรือถ้าใครไหวก้มลงไปนะคะ ตรงนี้มันจะช่วยให้น้ำหนักไม่ไปลงที่เข่าขวาของเรา และจะรู้สึกสบายขึ้น ได้ประโยชน์เช่นกันนะคะ หายใจ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่เวอร์ชั่นอะไรนะคะ ผ่อนคลาย อีกหนึ่งลมหายใจเข้าลึก แล้วออกยาว ค่อยๆนะคะ ใช้มือพยุงตัวเองกลับขึ้นมาช้าๆ ตั้งนิ้วเท้าซ้ายขึ้นเพื่อยกก้นกลับขึ้นมา all fours position หรือท่าโต๊ะ ก่อนที่เราจะไปข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ ลองหมุน สะโพก ข้อมือ หัวไหล่เป็นวงกลมก่อน ถ้าไม่เหมือนครูก็ไม่เป็นไรนะคะ เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ไม่มีผิดไม่มีถูก จากนั้นหมุนกลับไปอีกด้าน อาจจะงอศอกช่วยได้ตรงนี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกดี เชื่อมต่อกับตัวเอง แล้วค่อยๆนะคะ กลับมาที่ตรงกลาง ตั้งนิ้วเท้าขึ้น ส่งก้นขึ้นฟ้า สุนัขก้มหน้าอีกข้างหนึ่ง สังเกตความรู้สึกนะคะ ที่เท้าซ้าย ขาขวา แตกต่างกันอย่างไร เมื่อพร้อมเมื่อไหร่นะคะ ค่อยหายใจเข้าเดินเท้าซ้ายมาด้านหน้า วางเข่าขวาลงเหมือนเดิม เอาหาอะไรมาลองเข่าได้นะคะ ถ้าพื้นแข็ง ไม่ต้องอดทนนะคะ กับความเจ็บที่ไม่จำเป็น ออปชันให้อยู่ที่ low lunge ตรงนี้นะคะ หรือว่าเดินเท้าซ้ายออกไปด้านนอก Dragon นะคะ ถ้าใครตึงแล้วนะคะ ถ้าไม่ไหวแล้วอยู่ตรงนี้ไม่ต้องฝืนค่ะ ค้างไว้ได้เลย แต่ถ้าใครอยากไปลึกขึ้น เอามือซ้ายผลักเข่าซ้าย พุชเบาๆตรงนี้ให้รู้สึก ก้นหลังล่างของเราได้ถูกบิดตัว ไปถึงกระดูกสันหลัง อีก2ลมหายใจ จากนั้นนะคะก็ค่อยวางมือลงนะคะ เดิน ก้นไปด้านหลัง เปิดเท้าซ้ายออกจะกระเถิบเข้ามานิดนึงก็ได้นะคะ ลองสังเกตสรีระตัวเองว่าแบบไหนรู้สึกดี ออปชั่นเอามือวางบนบล็อก หรือใช้ปลายนิ้วมือวางไว้บนเสื่อ หายใจ ผ่อนคลายหัวไหล่ ผ่อนคลายหัวคิ้ว อีกหนึ่งลมหายใจเข้าลึก แล้วออกยาว จากนั้นก็ค่อยโล้ตัวไปด้านหน้านะคะ ถ้า Pigeon Pose เอามือวางลง ออปชันที่ 1 เดินเท้าซ้ายไปทางด้านขวา สไลด์ขาขวาไปด้านหลังหย่อนก้นลง สามารถอยู่บนมือแบบนี้ได้นะคะ ถ้าใครรู้สึกตึงมากกว่านี้ก้นลอย เอาหมอนเอาบล็อกมาหลองก้นได้เช่นกัน และถ้าใครอยากลงไปลึกขึ้น นอนลงไปได้เลยนะคะ หา option ที่ใช่ แต่ถ้าใครเจ็บเข่าหรือตึงมากนะคะ นั่งลงไป 90 90 องศา เวียงขาซ้ายมาด้านหน้า ขาขวา 90 เอาเท่าที่ไหว บิดสะโพกเข้าแล้วหายใจ หรือจะก้มลงไปเพื่อไปลึกขึ้น ไม่ว่าคุณอยู่ option ไหนอีก2ลมหายใจยาวๆ เวลาออกจากท่าตั้งนิ้วเท้าขวาขึ้นมาก่อนนะคะ ใช้มือพยุงตัวเองขึ้นมาช้าๆ แล้วคราวนี้นะคะ ส่งก้นขึ้นฟ้า downward facing dog ย่ำเท้าซ้าย ย่ำเท้าขวา สังเกตความรู้สึก ตอนนี้กับตอนแรกแตกต่างกันบ้างไหม ถ้าใครอยากไปลึกขึ้นตรงนี้นะคะ กางขาออกกว้างๆกว่าระดับสะโพก งอเข่าเยอะๆ แล้วส่งก้นลงมา หาเสื่อเอาเท่าที่ไหว หายใจ แล้วค่อยๆนะคะ นั่งลงไปนะคะ ส่งเท้ามาด้านหน้า ถ้า forward fold ก้มตัวนะคะ หรือว่าถ้าเป็นหยินโยคะนี่จะเรียก caterpillar ให้ก้นน้ำหนักเท่าๆกันนะคะ หายใจเข้า reach up หายใจออกปล่อยให้กระดูกสันหลังของเราก้มลงราวอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องผลักไม่ต้องฝืนอะไร สามารถงอศอกได้ และสังเกตความรู้สึกตอนนี้ รู้สึกหลัง ต้นขา หรือส่วนไหน ได้ยืดออก ไม่ต้องถือไม่ต้องเกร็งอะไร ปล่อยไปสบายๆ อีก2ลมหายใจ เวลาออกจากท่านะคะ ให้เราออกจากท่าช้ามากๆเลย เอามือวางไว้ข้างลำตัวก่อน แล้วค่อยๆม้วนตัวขึ้นมา ไม่ต้องรีบ ให้ศีรษะขึ้นเป็นลำดับสุดท้าย จากนั้นนะคะ ชันเข่าทั้งสองข้างขึ้นกว้างกว่าสะโพกเล็กน้อย พับเข่าไปด้านซ้าย ไปด้านขวา ท่าที่ปัดน้ำฝนนะคะ คลายความตึงที่หลังล่างและสะโพก จากนั้นให้เราหันมาด้านหน้าของเสื่อนะคะ หรือครูหันนักเรียนไม่ต้องหัน นั่งขัดสมาธิหรือท่าอะไรก็ได้สบายๆนะคะ ม้วนไหล่ทิ้งไปด้านหลัง จากนั้นส่งมือไปด้านข้างนะคะ หายใจเข้าวาดมือขึ้น หายใจออกวางมือขวาของนักเรียนลงแล้วส่งมือซ้ายขึ้นไปเหนือศีรษะรู้สึกการยืดของสีข้างด้านซ้าย หายใจเข้าสลับไปที่อีกด้าน สามารถเคลื่อนไหวได้ตามจังหวะของตัวเอง ทำอย่างนี้อีกข้างละ 2-3 รอบ สบายๆ อย่าลืมหายใจกันนะคะ อีกข้างละ1รอบนะคะ สบาย ตรงนี้ยืดไปเท่าที่ไหว แล้วค่อยๆกลับมาตรงกลาง คราวนี้นะคะ เอามือวางไว้บนหัวเข่าของเรา ส่งคางมาหาหน้าอก ม้วนคอเป็นวงกลม ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ อันไหนรู้สึกดีก็ ทำไปได้เลย อาจจะไม่เหมือนครูก็ได้ แต่ให้รู้ไว้ว่าตอนนี้เราต้องการผ่อนคลายต้นคอของเรา จากนั้นค่อยๆม้วนกลับไปอีกด้าน ที่สำคัญอย่าลืมหายใจ อีกหนึ่งรอบ แล้วค่อยๆยกศีรษะกลับมาตรงกลางนะคะ ม้วนไหล่ไปด้านหลังสัก 3-4 ที แล้วม้วนไหล่มาด้านหน้า แล้วไปที่ท่านั่งอะไรก็ได้สบายๆนะคะ สำหรับครูชอบเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งมาติดกัน จากนั้นสังเกตชีพจรที่เต้นอยู่ ระหว่างปลายนิ้วชี้กับปลายนิ้วโป้ง และทุกครั้งที่เราเริ่มเผลอคิดถึงอดีตหรืออนาคต เราก็กลับมาที่ ปลายนิ้วชี้กับปลายนิ้วโป้งของเรา หรือกลับมาที่ลมหายใจ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาฝึกโยคะด้วยกัน หวังว่าจะรู้สึกผ่อนคลายและมีพลัง ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์ ถ้าใครอยากมาฝึกที่สตูดิโอสวยๆแบบนี้ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวครูจะใส่ชื่อสตูดิโอไว้ด้านล่าง ถ้าสงสัยหรือมีคำถามอะไรก็พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลย ไว้พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ